โอเคนะไปนะคะ ก็เป็นการมาร่วมงานวันนี้หน่อยค่ะ
ไม่ได้ยินครับอะไรนะ
อ๋อพูดถึงการมาร่วมงานบีบี
ร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อวันนี้ก็เป็นงานการกุศลเนาะก็รู้สึกว่าเฮ้ย
มันเราได้ทำบุญ
ใช่แล้วรู้สึกดีใจมากที่คนมาเยอะมาก
ครับ
ไม่คิดว่าคนจะมากันเยอะขนาดนี้ครับนะแต่ว่าโดยรวมก็สนุกครับผมก็ได้มาทำกับข้าวได้มา
ครับ ใช่ครับ
เจอทุกคนได้มาพิมพ์ประมูลดูดีนั่นก็สนุกมากๆเลยครับ
ไม่ได้เจอแฟนคลับมาในรอบกี่เดือนยังไงนะคะ
ก็ ครั้งสุดท้ายที่เจอก็น่าจะเมื่อสองเดือนที่แล้วเนาะที่เรามีงานอีเวนต์กัน
อ่าใช่ใช่ก็ผ่านมาสองเดือนแล้วก็พอเห็นว่าเฮ้ยทุกคนยังเยอะเหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็ทุกคนยังมาหาเราเหมือนเดิมขนาดนี้เราก็เฮ้ยดีใจ
ดีใจ
ครับ
เป็นการทำอาหารโชว์ออก สื่อครั้งแรกเลยไหมลูก
ก็คือถ้าเป็นรายการสดก็ครั้งแรกครับ
ใช่
เป็นไงคะ
ตื่นเต้นมากครับบอกว่า
ตื่นเต้นคือก่อนขึ้นผมบอกเลยผมตื่นเต้นมากแล้วคิดว่าเออจะทำอาหารรอดไหม
ซึ่งก็ มีติดขัดเยอะอยู่ <laughs> แอบมีติดขัดเยอะอยู่ครับผม
เป็นไงคะกับเมนูสปาเกตตี้เบคอนใส่เกลือมหาสมุทรลงไปด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ <laughs> ใช่พอดีใส่เยอะไปนิด
โอเคไม่เป็นไร
เจ๋งๆจริงๆแล้ว
ใช่ ครับใส่เยอะไปนิดนึง
จริงๆแล้วมันกินได้นะครับ คือพวกเราสองคนเป็นคนชอบแบบว่าความเค็มหน่อยๆใช่
ชอบรสเค็มอ๋อ
ใช่ ก็เราพอดีเอ่อ ก็บอกว่าปกติเวลาทำกับข้าวก็ชิมไปเรื่อยๆอะครับมันก็มือหนักนิดนึง
เออ
ครับ
โดยปกติแล้วภูวินทำอาหารเก่งอยู่แล้วนี่เนาะ
ใช่ครับน้องเขา
ทำเรียกว่าพอทำได้ดีกว่าครับ
เมเมเมนูเด็ดของเราอะค่ะเมนูเด็ดที่ทำเป็นประจำ
<laughs> เมนูที่ทำประจำก็ ก็ก็น่าจะเป็นข้าวพวกข้าวหมูทอดนี่แหละครับเราทำทำอะไรง่ายๆเนี่ยแหละครับผมไม่ได้คือปกติไม่ได้ทำอะไรแบบซับซ้อนเยอะไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็น เป็นแบบ full course หรือ full meal อะไรขนาดนั้นนะครับก็คือทำทำกินเองที่บ้านเหรอครับ
พี่ปอล่ะคะพี่ปอเมนูเด็ด
คือผมอ่ะแม่ทำอาหารไม่ค่อยเก่งใช่คือถ้าเกิดเราชอบทำอ่ะเราก็จะทำง่ายๆแบบว่าตื่นเช้ามาก็ทำข้าวไข่เจียวอะไรอย่างนี้กินใช่แต่ว่าก็อยากได้ฝึกทำอาหารกันเนี่ยได้ลอง
เออ skill การทำอาหารของพี่เขาเป็นไงบ้าง
ไอ้นะฮะ
skill การทำอาหารพี่ปอนเป็นไงบ้าง
ตอบดีๆนะ
ได้ไม่แหม
ก็ก็ดู ก็ดูดีอยู่ใช่ไหม
ไม่ ได้ครับพี่เขาทำได้แค่แบบผมรู้สึกว่าถ้าเขาทำบ่อยอีกนิดนึงอ่ะ ไอ้ฟิปที่เขาอยากทำน่ะก็ทำได้
เอออวยกันแหละ
อืม
แต่กว่าจะทำสำเร็จก็คือต้อง น่าจะล่วงอยู่นะ
ต้องทำเยอะๆต้องต้องทำเยอะ
ต้องมีคนสอนเรื่อยๆแหละเนาะ
ๆอ่าใช่
อ่ะงั้นฝากถึงกิจกรรมดีๆของงานวันนี้ด้วยค่ะมีถึงวันพรุ่งนี้ด้วยเนาะ ฝากกิจกรรมดีๆของวันนี้ของงานนี้หน่อยมีถึงวันพรุ่งนี้เขานี้ด้วย
ครับ ฝาก มาร่วมประมูลกันด้วยนะครับผมงานยังมีวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับผมที่เซ็นทรัลเอ็มบาสซีชั้นสี่นะครับ
ครับผม ครับ แล้วไงก็เข้ามาร่วมประมูลกันเยอะนะครับถือว่าช่วยกันทำบุญครับ
ครับ
นอกจากนี้แล้วเนาะซีรีส์ซีรีส์ของเราสองคนขออัปเดตกันหน่อยค่ะถึงไหนแล้วบ้างคะ
ก็ช่วงนี้ก็จะมีถ่ายเรื่อง
จริงแล้วพี่เขาถ่ายเรื่องเอ่อ Midnight
อ่า Midnight Laundry ครับใช่ครับ
ใช่ครับแล้วตอนนี้ผมถ่ายเรื่อง The Wild Effect อยู่
ใช่ครับส่วนเร็วๆนี้ก็จะมีผลงานซีรีส์คู่กันครับ
ใช่ครับซึ่งก็เดี๋ยวจะมาให้ดูกันเร็วๆนี้เราจะเปิดกล้องแล้วนะครับแล้วก็ให้อยากให้ทุกคนรอติดตามดูกันนะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะลูกขอขอขอที่ละคนนะของพี่ปอนซีรีส์ของตัวเองถ่ายทำถึงไหนอะไรยังไงแล้วบ้างคะ
อ๋อซีรีส์ของผมเริ่มเปิดกล้องครับเพิ่งเริ่มเปิดกล้องครับอ่าตัว Midnight Laundry แต่ว่าเราก็จะมีไปถ่ายบ้างครับใช่ ผมเพิ่งเริ่มเปิดกล้องเป็นประมาณคิวสองคิวเองครับ
ครับส่วนของผมก็ เปิดไปได้ครึ่งเรื่องแล้วครับผมก็ รับรองว่า สนุกฮาแล้วก็เป็นสไตล์ใหม่ที่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นใน
ไม่ค่อยเห็นใน
ทั้งตัวผมและในตัวจี
ดู
เอ็ม เอ็ม Grammy ไอในตัว จี เอ็ม เอ็ม ที วี นักแสดง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทั้งหลายคนครับเพราะว่า เรื่องนี้มันค่อนข้างสดใหม่และด้วยคอนเซปต์และด้วยเนื้อเรื่องอะไรต่างต่างๆนานาเนี่ยผมเชื่อว่าคนดูดูแล้วจะแอบชอบนิดนึงแต่ผมรับรองว่าสนุกและฮาครับผม
อ่ะจะได้ดูกันเมื่อไหร่ยังไงคะเรื่องเดี่ยวของแต่ละคนก่อน
อ่าเรื่องเดี่ยวของผมก็น่าจะช่วงสิ้นปีครับผมใช่
ครับผมส่วนของผมผมเอ่อยังไม่ยังไม่แน่ใจเรื่องกำหนดการครับแต่ว่าเอ่อถ้าจะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะรีบอัปเดตให้ทุกคนดูครับ
ถ้าอย่างนั้นซีรีส์คู่ของเราสองคนละคะตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
ซีรีส์คู่ของพวกเราก็ใกล้เปิดกล้องนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในกระบวนการการทำบทอยู่ครับ
ใช่ครับผมก็มีการคุยกับทีมบ้างคุยกับเอ่อผู้กำกับบ้างว่าเอ้ย vision ของเราสองคนจะเป็นยังไง
ใช่ใช่แบับว่า
ต วเนื้อเรื่องเป็นไง
ครับใช่ว่า direction ของเรื่องจะเป็นยังไงแบบว่าเราทำอะไรก็ได้บ้างแต่แบบว่าอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรได้โชว์
ใช่แล้วก็ได้แทรกเข้าไปนิดนึงครับผม
ศักยภาพ
เตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมเพราะครั้งนี้มันจะดราม่าเนาะสั่งถึงเรื่องฟ้าบนฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ดราม่าใช่ ก็โอ้โหเรื่องนี้ค่อนข้างแบบ
ใช่ครับ
พลิกมากๆเลยเพราะว่าปลาบนฟ้าก็จะเป็น comedy ค่อนข้างสุดอันนี้ก็จะเป็นดราม่าค่อนข้างสุดเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยก็จะเป็น
อืม
acting ครับต้องเรียนอะไรเยอะๆเพราะว่าเรื่องนี้มันก็อย่างที่บอกดราม่ามันค่อนข้างหนักครับ
ครับ
แล้วผมก็ต้องแบบไปเรียนว่ายน้ำฟิตหุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ครับด้วย
แล้วเรื่องนี้ได้เต็มๆเลย
ใช่เพราะด้วยบทของพี่เขาเป็นเอ่อ
เป็นบอดี้การ์ด
เป็นบอดี้การ์ดบวกเอ่อบวกกับว่าเป็นคนที่เอ่ออยู่จังหวัดที่ติดทะเลด้วย
ครับใช่
ดังนั้นต้องมี skill หลายอย่างที่เอ่อ
ครับ เป็น feel แบบชาวประมงอะไรเงี้ยครับต้องแบบว่ามีดำน้ำมีแบบว่าตกปลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ skill ว่ายน้ำของเราก่อนหน้านี้
โหตอนแรกผมว่ายน้ำไม่ไม่เป็นเลยครับ
มีน้อย เออแล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็ดีขึ้นนิดนึงครับ
เออจริงไหมคะจริงไหมคะ skill ว่ายน้ำที่เขาดีขึ้นนิดนึงจริงหรือเปล่า
ไปนะครับ อันนี้พี่เขาไปเรียนผมยังไม่เห็นผล
อ่า
เดี๋ยวรอเปิดกล้องทีเดียวแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันว่าเป็นยังไงครับ
แล้วพวกเรียนจะฟิตหุ่นเป็นเพื่อนพี่เขาไหม
ครับก็ทำอยู่ทุกวันนี้ครับผมก็พยายามอยู่ครับตอนนี้สิ่งที่ยากที่สุดก็คือเรื่องการกินเนี่ยแหละ
ก็ช่วยกันอะไรอย่างนี้
ใช่ครับก็ไปด้วยกันพยายามช่วยๆกันครับ
ลูกเรื่อง acting อะไรกังวลอะไรไหมลูกกับเรื่องนี้
ผมจะค่อนข้างกังวลนิดนึงครับเพราะว่าคือเราก็อยากจะทำผลงานนี้ให้มันให้มันดีที่สุดนะให้ทุกคนเห็นว่าแบบเรื่องแรกเราเพิ่งเริ่มเนาะในเรื่องสองเราเพิ่งเปิดปากแล้วก็เพิ่งได้สมบูรณ์แบบครับ
ครับ เออและที่สำคัญผมรู้สึกว่า เออ skill นะตอนนี้เนี่ย การที่จะไต่ตัวละคร ตัวหนึ่งเดียวให้ไปถึงจุดสุดได้เนี่ยเราต้องทำการบ้านอีกเยอะครับผมแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำให้เรื่องนี้ออกมาเป็นเรื่องที่
ที่เป็นน่าจดจำ
ดี และเอ่อน่าจดจำด้วยทั้งเนื้อเรื่องและด้วยทั้งการแสดงครับผมก็เลยก็เลยกำลังฝึกฝนอยู่จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ
แต่ว่าในเรื่องเข้มข้นแน่นอนครับ
ไปเช็ค feedback แฟนๆไหม
อะไรนะ
ยังไงเช็ค feedback แฟนๆหรือยัง
ผม
เขารอคอยอะไรยังไงกับเรื่องนี้
เขาก็เห็นหลายๆคนก็เหมือนกับว่ากำลังเดานะว่าตอนจบจะเป็นยังไงว่าแบบเอ๊ะ
ใช่
เอาเดาถึงตอนจบแล้วเหรอ
จะจะ จะมีคนเดาแบบว่าเอออยากให้ตัวละครปาล์มอย่างเดียวจะรักกันบ้างไหมเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าตอนจบเลย
บอกเลยนะครับไม่ต้องเดานะครับเพราะว่า
มันก็ได้
ยังเขียนอยู่ครับ
แต่ว่าแน่นอนว่า ทุกคนน่าจะชอบ
ใช่ใช่จากที่จากที่เราได้อ่านมาแล้วนิดนึงก็เฮ้ยออกมา
ใช่ออกมาค่อนข้างแบบดูดีมากเลยเพราะว่าคือเรื่องนี้มันก็อย่างที่บอกว่าปลาบนฟ้ามันจะตลกไปเลยเนาะเป็น
ดูดีมาก
อ่ะ
feel แบบรักใสๆเรื่องนี้จะเหมือนแบบว่าดราม่าแล้วก็เหมือนมีปมในแต่ละตอนแต่ละตอนไปเรื่อย
ครับ ครับ
สำหรับเรื่องนี้จะได้ติดตามกันเมื่อไหร่ยังไงฝากเลยค่ะ
ๆก็
พูดชื่อเรื่องเต็มๆให้หน่อย
ใกล้
ครับ
ชื่อเรื่อง
ครับขอฝากซีรีส์เรื่องเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวด้วยนะครับเอ่อ
ตอนนี้ก็ใกล้เปิดกล้องแล้ว
ใกล้เปิดกล้องแล้ว
ใช่ก็จะน่าจะ on air ช่วงสิ้นปีเหมือนกันครับ
ครับผมครับผมก็รอด้วยนะครับก็ฝาก
ใช่
ที่นะคะ ทำมันยังไงยังค่ะ ค่ะ จบเลยนะยังไงนะไม่ได้ฟัง ค่ะภาพนี้ก็อ่านยกมือหน่อยค่ะข้างในพี่แป๊บ